การ์ดใหม่แวนดีบททดสอบแห่งจันทรา บัดนี้ได้เปิดม่านออกแล้ว ผู้เฝ้าประตูแห่งจันทรา เวลลูเกรด3ระดับ triple rare ใบใหม่จากบันเกตเขาสามารถสั่งใช้ในช่อง vanguard once per turn สามารถจ่ายค่า cost ด้วยการ soul blast 2เพื่อเลือกการ์ดประตูแห่งจันทรา1ใบจาก order zone ของเรา สั่งใช้ความสามารถ active 1ข้อของการ์ดใบนั้นโดยไม่ต้องจ่าย cost และความสามารถข้อ 2 auto ในช่อง van เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี สามารถจ่ายค่า cost ด้วยการ counter blast 1เพื่อเลือก unit การ์ดที่มีชื่อสัตว์มายาจาก order zone ของเราไม่เกิน 2 ใบ call ลงช่อง rear ที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันและใน turn นี้ unit แถวหน้าของเราทั้งหมดจะ power บวก5,000ความสามารถข้อ 3 auto ในช่อง van เมื่อ unit ที่มีชื่อสัตว์มายาของเราถูกวางลงช่องการ์ดสามารถจ่ายค่า cost ด้วยการนำการ์ดที่มีชื่อสัตว์มายา1ใบจาก drop zone ของเรากลับไปใต้กอง เพื่อใน battle นี้ unit นั้นจะ shield บวก5,000ไปเกรด3 deck ใหม่จากบ้านเทาซึ่งมาในคอนเซปต์ของการรีดกองเพราะประตูแห่งจันทราเนี่ยใส่ได้ใบเดียวและมีความสามารถช่วยรีดกองได้ในทุกตา ถ้ารวมกับ text van ด้วยก็จะรีดได้ 6 ใบต่อตาเลยถ้าเกิดเราเปิดเจอ และจากการที่แวนการ์ดตัวนี้เนี่ยจะต้อง soul blast 2ทุกตา ผมจึงคิดว่าการที่จำเป็นต้องหาก็คงจะมีบอบไมกับฟอนเทคที่ดูใช้และคุ้มค่าที่สุดแน่นอนว่า deck นี้เนี่ยคงจะไม่มีพื้นที่ใส่ Cycle จี้นะไม่วางใจได้ว่าไม่ต้องหา